When it's over, if I died in your arms, I will for me.
เอาละครับกับสวัสดีแฟนๆผู้ชื่นชอบการฟังมังงะทุกท่านนะครับ อยู่กับน้องบอลมังงะนะครับ อยู่กับมังงะสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 63 นะครับ เจ้าออกมาได้แล้ว ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยนมาถึงเมืองเจียหม่าแล้วหรือยัง มาถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงเวลาสัญญา 3 ปีนั้นแล้วสินะ เรื่องที่ท่านบอกให้ข้าไปตรวจสอบมานั้น บันทึกอยู่ในม้วนนี้หมดแล้วครับ โอเค เจ้าทำงานได้ดีมาก การเดินทางของท่านพี่ ไม่กี่วันมานี้ได้พบกับเหล่าผู้ที่แข็งแกร่งมากมาย กลายเป็นนักไตรเวชศาสตร์ ได้พบกับมหาจักรพรรดิน้ำแข็งไห่ผัวตง ได้รับพลังของเปลวเพลิงที่แท้จริง มีงูสายลุงกลืนกินผืนนภา เป็นสัตว์เลี้ยง ท่านพี่ท่านช่างเป็นคนที่มหัศจรรย์ยิ่งนัก ดูเหมือนว่าข้าจะอ่านข้ามไปบางส่วนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแม่นางเสี่ยวอีเซียน ฝึกวิชาร่วมกับประมุขอวินบนภูเขาด้วยกัน โดยนางใช้ชื่อว่าวินจือ อยู่ตามลำพังกับองค์ราชินีเมดูซ่าผู้งดงาม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเด็กสาวผู้มีนามว่าชิงหลิน ก็ดูเหมือนว่าท่านพี่จะมีสหายไม่เลวเลยนี่ ทั้งพี่สาวน้องสาวเอ่ยมันก็ไม่เห็นจะมีเรื่องใดเลยนี่ อึก สงสัยว่าข้าคงจะทำให้นางโกรธเสียแล้ว อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าคนจากดินแดนแห่งเหล่านาคาบังอาจทำให้ท่านพี่เจ็บปวด ไปสอนบทเรียนให้แก่พวกมันซะครับ ข้าจะจัดการให้ตามบัญชาของท่านครับ แล้ววิญญาณลึกลับที่สิงสถิตที่ภายในกายของท่านพี่เป็นเช่นไรบ้าง ข้าค้นหากลิ่นอายของมันไม่พบเลยครับ พลังวิญญาณของมันหายไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และเพื่อที่จะรักษาวิญญาณของคนผู้นั้นให้กลับมาเป็นดังเดิม จึงต้องไปรักษานายใหญ่แห่งตระกูลนาหลันที่ถูกตาประทับพิษไว้อยู่ครับ เพื่อที่จะเอาของเหลวจิตวิญญาณสีฟ้า แห่งภาพมายาทั้ง 7 จากตระกูลนาหลันครับ ตาประทับพิษอย่างนั้นหรือ นี่มันร้ายแรงมากเลยนะ ท่านพี่อาจจะตายได้เลย ส่วนเจ้าข้าฝากไปปกป้องท่านพี่ของข้าอย่างลับๆด้วย แต่จงจำไว้ว่าเฉพาะยามที่จำเป็นเท่านั้น และอย่าให้เขารู้ตัวเป็นอันขาดครับ ตามบัญชาของท่าน ท่านพี่เสี่ยวเอี้ยน ท่านคิดถึงชวินเอ๋อผู้นี้อยู่บ้างหรือเปล่าคะ แม้ว่า1 ปีที่ผ่านมาอาจจะทำให้ท่านพี่ลืมสัญญาที่ให้แก่ข้าไว้ แต่ชวินเอ๋อก็จะรอท่านกลับมานะคะ จอมยุทธน้อย ท่านเป็นนักไตรเวชศาสตร์ที่มีพลังเปลวเพลิงที่แท้จริงอย่างนั้นเหรอห้องโถงหลักตระกูลนาหลัน แน่ใจนะว่าเจ้าจะสามารถรักษาตาประทับพิษได้ แน่นอน แต่ว่าข้ามีเงื่อนไขในการรักษา ข้าต้องการของเหลวจิตวิญญาณสีฟ้า แห่งภาพมายาทั้ง 7 เป็นการตอบแทน นี่เจ้าว่ายังไงกัน โอ้ เจ้าเป็นนักไตรเวชศาสตร์คนแรกเลยที่กล้ายื่นเงื่อนไขเช่นนี้ เมื่อเจ้าเข้ามา ตลอดหลายปีที่ผ่าน มีนักไตรเวชศาสตร์มากหน้าหลายตาเข้ามายังที่แห่งนี้ พวกมันล้วนแล้วแต่สร้างความหวังลมๆแล้งๆให้แก่ข้า แต่สุดท้ายพวกมันทั้งหมดก็ล้วนทำให้ข้าผิดหวังทั้งสิ้น หากเจ้าทำสำเร็จสิ่งที่เจ้าขอมาไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ แล้วหากเจ้าทำไม่สำเร็จล่ะ ท่านไม่ต้องกังวลไป ข้าจะทำมันให้สำเร็จแน่ เพราะข้าจะต้องนำมันกลับไปให้ได้ เฮ้อดี เจ้ามีนามว่าเอี้ยนเสี่ยว งั้นสินะ ตามข้ามาสิ ข้าจะพาเจ้าไปพบท่านผู้เฒ่า เดี๋ยวก่อนค่ะ ท่านพ่อคงจะเหนื่อยจากการประชุมมาแล้ว ให้ข้าเป็นคนนำทางเขาไปเถอะนะคะ ได้ งั้นก็ระวังตัวด้วยล่ะ เฮ้อระวังตัวงั้นหรือเอี้ยนเสี่ยว เจ้าตามข้ามาทางนี้ ที่พ่อของนาหลันพูดมันหมายถึงสิ่งใดกันนะ มันมีบางสิ่งที่อันตรายอยู่อย่างนั้นหรือเฮ้อภายในน้ำแข็งเหล่านี้มีสีดำแปลกๆอยู่ภายในด้วยแฮะ อย่าแตะต้องมันเป็นอันขาด มันอันตรายนะ แต่หากเจ้าอยากเป็นดังเช่นคนเหล่านั้นข้าก็มิห้ามหรอกนะ นี่มันอะไรกัน หลังจากที่ท่านปู่ของข้าฆ่าอสูรเวทระดับ 5 งูตาประทับพิษก็โดนตาประทับของมันเข้าทำให้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ท่านปู่ใช้พลังลมปราณของท่านเพื่อต้านพิษของมัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป อาการของพิษก็รุนแรงยิ่งขึ้น จนเมื่อครั้งก่อนตาประทับพิษก็กำเริบขึ้นได้ กำเริบขึ้นมาอย่างร้ายแรง ตอนนี้ท่านปู่พึ่งพาพลังของก้าวสวรรค์น้ำแข็ง เพื่อยับยั้งพลังของพิษ แต่พลังของพิษก็ค่อยๆซึมเข้าไปในน้ำแข็งทำให้เหล่าคนรับใช้ที่สัมผัสมันถูกแช่แข็งเช่นนั้น เฮ้อและบ่อยครั้งที่ท่านปู่มักจะหมดสติเช่นนี้ นี่เจ้า ตลอดชีวิตของท่านปู่นั้น ท่านรับใช้อาณาจักรเจียมามาทั้งชีวิต ท่านปู่มักจะเข้มงวดกับตนเองและทุกคนเสมอ เมื่อข้ายังเด็ก ท่านปู่ก็เป็นผู้สั่งสอนข้าเช่นเดียวกัน ท่านปู่คะ เอี้ยนหยันเจ็บมือไปหมดแล้วค่ะ ข้าขอพักก่อนนะคะ ข้าไม่อนุญาต ตระกูลนาหลันจะต้องมีจิตวิญญาณที่ไม่ย่อท้อต่อสิ่งใด แม้แต่เป็นสตรีก็ไม่มีข้อยกเว้น เจ้าจะต้องพึ่งพาแต่ตัวของเจ้าเองเท่านั้น ลุกขึ้นได้แล้ว เหวี่ยงดาบของเจ้าไปทุกครั้งที่เจ้าเหวี่ยงดาบ มันคือเกียรติและศักดิ์ศรีที่อยู่ภายในตัวเจ้า อย่างนั้นแหละ เอาใหม่อีกครั้ง จำเอาไว้ว่าความแข็งแกร่งที่ผ่านมาของเจ้า เกิดมาจากการที่เจ้าฝึกฝนมันอย่างหนัก และความแข็งแกร่งนั้นจะไม่ใช่ของผู้ใดนอกจากของเจ้าเพียงคนเดียว แต่สิ่งที่น่าขันก็คือที่ข้าพยายามฝึกฝนอย่างหนักก็เพราะผู้ชายเพียงคนเดียว ข้าก็เป็นเพียงเด็กสาวคนหนึ่ง แต่ข้าไม่สามารถแม้แต่จะตัดสินใจเรื่องใดได้เลย แม้กระทั่งความสุขของตัวข้าเอง เอี้ยนหยันการมั่นหมายของเจ้าได้เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ท่านปู่คะ ว่าที่คู่มั่นของเจ้านั้นเป็นอัจฉริยะในหมู่อัจฉริยะ แต่เจ้าไม่ใช่ เจ้าเป็นเพียงความอับอายของตระกูลนาหลันเท่านั้น ฉะนั้นเจ้าจะต้องแต่งงานกับชายคนนั้นเพื่อตัวของเจ้าเอง ท่านปู่เขาน่ะต้องการเสี่ยวเอี้ยนเป็นหลานของเขาไม่ใช่ข้า เช่นนั้นเจ้าก็คงเกลียดปู่ของเจ้ามากเลยสินะ เป็นเพราะท่านปู่เป็นคนที่เข้มงวดทั้งยังหัวโบราณทำให้ผู้คนต่างกลัวท่านปู่ แต่สำหรับข้านั้นข้าอยากจะเป็นหลานที่ทำให้ท่านปู่ภูมิใจในตัวข้า เอี้ยนเซียว เจ้าคงจะสามารถรักษาท่านปู่ของข้าได้จริงๆสินะ เจ้าวางใจ หากข้าผู้นี้ไม่สามารถรักษาเขาได้ ในอาณาจักรนี้ก็คงไม่มีผู้ใดสามารถทำได้อีกแล้ว ขอบคุณ ข้าฝากท่านดูแลทางนี้ด้วย ข้าขอตัวก่อนละ เจ้าหนู เจ้าคงจะเป็นนักไตรเวชศาสตร์ที่จะมาจัดการขับไล่พิษให้แก่ข้างั้นสินะ ผู้อาวุโสนี่ท่านตื่นอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างนั้นหรือครับ เฮ้อเพียงแค่ไตรเวชศาสตร์ระดับ2เจ้าคิดว่าเจ้าจะถอนพิษให้ข้าได้อย่างนั้นหรือหึม ไม่ว่าข้าจะมีคุณสมบัติพอในการรักษาท่านหรือไม่ เหตุใดท่านจึงไม่ลองให้ข้าได้พยายามรักษามันก่อนล่ะ โอ้ เจ้าหนูนี่เจ้ามีเปลวเพลิงที่แท้จริงด้วยงั้นหรือ อายุเพียงเท่านี้ข้าชักจะสนใจเจ้าขึ้นมาแล้วสิ ผู้อาวุโสนาหลัน พิษได้เข้าสู่กระดูกของท่านแล้ว หากท่านต้องการขับพิษออกมาข้าจะต้องใช้เปลวเพลิงเข้าไปภายในตัวของท่าน หากมันเกิดความผิดพลาดแม้แต่เพียงนิดเดียวแล้วก็ท่านจะถูกเผา มิเหลือแม้แต่เถ้าถ่าน มันอันตรายมาก แม้ข้าจะมิได้ตายด้วยเปลวเพลิงของเจ้า ยังไงข้าก็จะต้องตายด้วยตาประทับพิษอยู่ดี หยุดลังเลได้แล้ว เจ้าไม่มั่นใจในความสามารถของเจ้าอย่างนั้นหรือ ถ้าเช่นนั้นข้าน้อยขอล่วงเกิน เปลวเพลิงจะเผาไหม้ผิวหนังและกระดูกของท่าน เมื่อมันเข้าสู่ร่างกาย มันจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ผู้อาวุโส ท่านจะทนรับความเจ็บปวดเช่นนี้ไหวหรือไม่ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าข้าผ่านศึกมาอย่างโชกโชน ความเจ็บปวดที่ข้าเคยได้รับมานั้น มีนับมิถ้วนกะอีแค่ไฟแค่นี้ไม่คณามือของข้าหรอก อีกทั้งข้ายังมียายเด็กโง่ที่ยังรอคอยข้าอยู่ ฉะนั้นเจ้าลงมือได้แล้ว ได้ครับ เช่นนั้นข้าจะมิเกรงใจแล้วนะครับปึ๊บนี่คือตาประทับพิษอย่างนั้นหรือ เจ้าหนูอย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ และยังมียายเด็กโง่นั่นที่เชื่อมั่นเจ้าด้วยอีกคน อย่าทำให้นางผิดหวังเด็ดขาด การเผชิญหน้าของหญิงงาม ท่านจะเลือกใครกัน เลือกฝั่งซ้ายสิคะ <laughs> แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมังงะเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 63 นะครับ ถ้าสนุกอย่าลืม Subscribe เหมือนเดิมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ